รับอะไรดีคะ
ขอกาแฟเข้มๆหวานน้อยย้ำหวานน้อยที่หนึ่งครับ
ได้เลยค่ะ
ส่วนผมขอชาชักครับ
ฟังนี่เลยร้าน MARU SHOP
ขาย Robux ระบบ ID Pass เรท 4.5 ถึง 9 กดผลและ game pass map Blox Fruits กดเพชร All Star และยังมีรายละเอียดอื่นๆอีกด้วยนะ ไปลงไปดูที่ลิงก์ด้านล่างกันได้เลย ถ้าใครกำลังตามหาร้านเติม Robux แบบคุ้มๆ ขอแนะนำร้านสยามอาช็อปร้านเติม Robux แบบกลุ่มเรท 5 แบบ ID Pass เรทสูงสุด 7.5 เปิดบริการ 24 ชั่วโมง เข้าไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ
โอ้พระเจ้าโปรดประทาน Robux ให้ฉันที
เฮ้
โอ้นั่นมันคนโรคจิตจากท้องฟ้า
<laughs> อยากได้ Robux งั้นสินะ ขอแนะนำร้าน GodRobux รับกดผลและ game pass map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star และยังรับกดเพชร map Anime Mania อีกด้วยนะ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างเลย อ้ว ช่วง
ขาย ซื้อ
ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ
เฮ้สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับช่อง Silserker วันนี้เกม Build a Boat for Treasure นั่นเองในวันนี้จะเป็นการแข่งสร้างระหว่าง FC ใครว่างมาก็หยิบมาตอนนั้นเลย ไม่มีแบบแผนใดๆทั้งสิ้น ฉะนั้นการที่พี่เลือก FC มาสร้างนั้น อาจจะต้องดูจากว่าเขาสร้างได้ไหม แล้วก็ใครว่างอยู่ช่วงนั้นบ้างนะ ก็จะมีแค่เงื่อนไขแค่นี้แหละ โอเค และหัวข้อในการสร้างในวันนี้ก็คือช่วงนี้มันมีหนังเรื่องหนึ่งใช่ไหมจำได้ไหมโซโลร้องเสียงนี้
พี่ซิวครับพี่ซิวครับมันใช่หนังเรื่องนี้ใช่ไหมครับ Monkey vs Gorilla
<laughs> พี่ละปวดหัวเลย Monkey vs Gorilla
ทำไมพูดนั้นน่ะต้อง Monkey vs กิ้งก่าดิ
Monkey vs กระปอมอ้วง <laughs> ก่อนที่มันจะออกทะเลไปก่อนนี้พี่บอกแล้วกันว่า สิ่งที่พี่ให้สร้างวันนี้ก็คือถึง
เฮ้ย
ได้ยี่ให้สร้างตัวนี้ในแบบของเราเองนะ ฉะนั้น FC จะได้ พื้นที่ในการสร้างเท่าๆกัน 4 ช่องก็อดซิลล่าที่พวกเราจะต้องสร้างในวันนี้นั้น ไม่จำเป็นต้องมีความสูงเท่าตัวอย่างก็ได้ หรือไม่ต้องเหมือนตัวอย่างก็ได้เช่นกัน คิดว่าก็อดซิลล่าเราเป็นยังไงก็สร้างเท่านั้นเลย
ก็อดซิลล่า
ก็อดซิลล่า
เฮ้ยโอ้ โอ้เอื้อโปนาเลตกน้ำเอื้อโปนาเลตายแล้วไม่รอดแล้ว
โปนาเลตกน้ำรู้สึกว่าพื้น รอบนี้มันจะใหญ่เป็นพิเศษนะเนี่ย
ก็อดซิลล่าตัวใหญ่
เผื่อใครอยากสร้างเวอร์
คนเข้าแข่งทุกคนไปยืนจับจองพื้นที่ พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
10 นาทีก็อดซิลล่า 3 2 1ทำไมโอ้บางคนสร้างจากนะแล้วแต่สไตล์นะคือไม่จำเป็นต้องทำเหมือนในตัวนั้นเป๊ะ
ๆถ้าได้ยินไหมครับแล้วแต่จะตายครับ
แล้วแต่จะตายใช่ใช่ใช่ พี่ว่าใครมีบล็อกฐานเยอะๆได้เปรียบเพราะมันเป็นสีตัวก็อดซิลล่าเลยอะบล็อกฐานไงบล็อก coal block อะ COAL อะ
เอาไป
ไม่เดี๋ยวพี่จะทำก็อดซิลล่าของพี่เหมือนกัน
ทำไมต้องมาทำตรงนี้
แป๊บนึงแน่ก็อดซิลล่าพี่
พอหมดเวลาปุ๊บเดี๋ยวโหลดตัวหน้ามา
<laughs> ขี้โกงอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนก็อดซิลล่าขายาวน้องโพยิงกับพี่แบบนั่นอะไรนะ
ก็อดยืด
ก็อดยืดอ่ะก็อดไปต่อ
เขาสร้างก็อดซิลล่ากลม
ๆจักรพันธ์
แล้วปากก็อดซิลล่ามันจะต้องมีฟันด้วยใช่ไหม
นิ่ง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 ตั้งแต่ตัวบ้าอะไรวะเนี่ย
ก็อดซิลล่าไงนี่ไงก็อดซิลล่าน่ารัก
ไม่
ตัวอะไรเนี่ย
เวลายิ้มก็สุดเท่ไปเลย
1 บวก 1เป็น
3
สาม
โอ้
ไม่1 บวก 1 เท่ากับ 11ต่างหาก
โอเค พี่ทำก็อดซิลล่าพี่เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่จะไปดูของคนอื่นต่อนี่มันก็อดซิลล่าทำไมขามันยาวโอเคอ๋อลองฟิกเริ่มจากขาก่อนดีนะ
ชื่อว่าไอซิลล่า
ใช่แล้วเราพอสร้างเสร็จมันจะน่าเกลียด
ไม่คือไอทีเล็ก มันก็เป็นทีเล็กนั่นแหละ
<laughs> ก็ไม่หรอกซูชิตัวเล็กไปไหม่
แต
นี่คืออะไร โอ้โห
ยังไม่เสร็จกำแพงวอลมาเรีย
เดี๋ยวนะโมเดลสร้างกำแพงเวลาเหลือแค่ครึ่งเดียวแล้วใจเย็น
ไม่ใช่กำแพงไม่ใช่กำแพง
ไม่ได้จะกวด
ๆอ่ะน้องอาทิมน้องลุกได้แหละโอ้
ไม่เป็นไร แล้วทุกคนเนาะ
น่ากลัวมากเลย
โอ้พุทธชมผลงานพี่อ่ะเมื่อกี้
อยู่แล้ว
น่ารักอ่ะก็อดซิลล่าก็หน้าตาอย่างนี้แหละ
ไงผลงาน
แหละ เอ๊
กับปะทะใช่ไหม
ตกใจเลย อยู่ก็แหว
เว้ยเดี๋ยว นั่นมันก็
เบรด
ไม่ใช่เบสดีกว่านั่นมันน้องฟิก
ก็อดซิลล่าช็อป
นั่นมันก็อดซิลล่าหรืออะไรทำไมมันเด้งยาวออกมาอย่างนี้โอ้ย
หางหางหาง
อะไรนะอย่าเข้ามาใกล้นะ
อย่าเข้ามาใกล้
อย่าเข้ามาใกล้นะปีศาจ
ทำไมตัวกระปิ้นหนึ่ง
สุดเลยปีเศษ เดี๋ยวหมูจัดการเอง
โอ
ไม้คำคมบาด้ใจ
เดี๋ยว น้องโบอิงน้องพี่ว่าน้องสับสนระหว่างก็อดซิลล่ากับแรปเตอร์แล้วแบบ
ไม่ก็ไอ้นี่ไงก็อดซิลล่ากินปลาไม่เคยเห็นเหรอเวอร์ชันที่มันกิน
แตัตเตอร์
ปีลา
ปลา
อ๋อได้
ก็อดซิลล่าตัวนั้นอยากเจอใช่ไหม
ก็อดซิลล่าที่อยู่ในโฆษณาว่าที่แสบแก้วหู เฮ้ยพี่ว่าพี่ลืมเติมไปนี่เติมที่มันเป็น
รีบหลัง
ครีบหลัง
ในเมื่อเขาสร้างก็อดซิลล่ากันฉันจะแหวกแปลกแหวกมุม
แหวก
วิ่
คิมสัน
เอ้ยเดา
ดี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 
ไม่เป็นไร
เอ้ยเดี๋ยวก็อดซิลล่ามันต้องตัวอ้วนด้วยหน่อยเดี๋ยวพี่เติมพุงให้มันก่อน
ไม่เรียนรู้มาจากไหนว่าก็อดซิลล่าต้องตัวอ้วน
เอ้าก็จริงอ่ะมันจะตัว
เอาไอ้ King of Monster มันก็อ้วนเปล่าวะ
ไม่จริงอ๋อแกจะบูลลี่ก็
อ๋อ
ยังสร้างหางไม่เสร็จเลย
อดซิลล่าเหรอ
ใช่ตัวผอมมามันต้องเป็นชิ้น
โอ้นี่มีใครมาสร้างของข้างๆ
แล้วก็ใส่เดี่ยวกับก็อดซิลล่า
ซิลล่ามันก็เป็น
เหลือเวลาอีก1 นาที 20 วิ
ที่น้อง
<laughs> ให้ไว
เฮ้ย1 นาทีครึ่งตัวเลย
โอ้ยไหว
เฮ้ย
ก็อดซิลล่าก็เป็นเรื่อง
ลูกกระตายยัง
เร็วไป
ของที่
ไม่ได้เลย
ไหน
พี่ว่าเดี๋ยวพี่ต่ออะไรให้ดีกว่า อ๋อนี่คือเบสทำเป็นแบบพ่นขึ้นฟ้าใช่ไหม
ตอนแรกดูนึกว่า lightsaber
ไลเซเบอร์
เอาอะไรเสียบอกมาจากลำคอ
หวนคืนสู่เจไดก็อดซิลล่าไม่ได้กล่าวเดี๋ยวเติมฟันข้างล่างให้พี่ก๊อตก่อนจะได้เหมือนพี่ก๊อตอ้าปากกว้างๆ
ก็จี้เหรอ
ไอ้กอจิที่มันใช่ไอ้ตัวเหลืองๆปะไอ้ไม่ตัวน้ำเงินน้ำเงินปะเออพูดผิดที่มันอยู่หน้าปั๊มปตทอ่ะ
เติมฟันแล้วมันดู realistic มากๆเลย
อู้น่ารักขึ้นเยอะเลย ไอ้นี่มันตัวอะไรเนี่ย
อย่ามาใกล้นายปีศาจออกไป
โอ้โหมีแต่คนไม่ต้อนรับนี่ก็อดซิลล่าไงเวอร์ชันตัวกลมๆ
แน่ใจนะว่ามันกิน
SD
ไอ้กอซิลล่า
<laughs>
นี่มันตัวอะไรเนี่ย
ไม่ใช่กอ
ก็อดซิลล่า SD
โยเซบับเหรอ
เดี๋ยวนี่คือ Among Us เหรอ เดี๋ยวปกติก็อดซิลล่าพุงมันไม่สีฟ้า
แต่เราเอาใช่ไหมไอตัวนั้น
ก็อดซิลล่าลานเบิร์นเบิงมิ่งกอกิก้า
ก็ขีกาแต่พี่ก็พอเข้าใจแหละเพราะว่าเอาจริงๆมันก็แอบสร้างนานของโซโลสร้างกี่ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
เอออันนี้คือตัว3 ชั่วโมงของพี่คือตัว5 นาที ของคนอื่นก็ได้10 กว่านาทีมั้งพี่แถมเวลาให้อีก
ต้องมาปะทะร่างกายไอตัวนั้นหน่อยละนี่เลยฟาดหาง
เอ๊ะเอ๊ะ
ก็ว่าเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะเอา <laughs> ทำไมจมลงไป <laughs> เอ๊ะเอ๊ะ ดำน้ำอย่างนั้นเหรอดำน้ำก็สู้ได้นะ
ซิล่าก็ อุ้ยมาสู้อะไรตรงนี้เนี่ยเลย
<laughs> ดำน้ำไงดำน้ำก็ซิล่าน่าเป็นพรีเซนเตอร์ยาสีฟันนะพี่ว่า
ขาวขาว
ใช่ฟัน
เอลลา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 
ปล่อยดอง มันมีคนใส่ก้อนเหล็กใส่พี่ด้วย
ก็อดซิลล่าโอเคต่อไปก็ใส่สี
มันหลุดออกมาได้ไงวะเนี่ยอยู่นิ่งๆไว้เราอะ
<laughs> ทำไมอ่ะอย่าแกล้งน้องน้องอยากเดินเล่น
เอ๊ะ
นี่มันตัวอะไรเนี่ยมันม่วง V2 อ๋อ
<laughs> มันม่วง V2 ระเบิดตูมเย้
เชฟไปเลยครับเชฟ
เจ็บเมื่อยเชฟอยากไปหาหมอนวดหมอผมปวดคอมากเลยครับหมอจับคอแล้วบิด
พอแบบอมองอัสตกมาไปเด็กตายเอา
แหม ตัวข้างล่างเลยเฮ้ย
กลางอาณาเขต
โอ้
โคตูซัว
เตะจังเลย
โยยเต็งไข่
ซิล่าตาแดงป่ะ
ก็อดซิลล่ากำลังผสมพันธุ์กัน
น่ากลัวไหม
เดี๋ยว
ทำอะไรเนี่ยรับไม่ได้ โคตรแย่โซโลขับออกมาน่าเกลียด
มันทำไมอยู่ดิ
ไม่ใช่มันมีคนทำให้ติด
น่าเกลียด
แกก็เคลียร์ออสิ
อียก
ไม่นะ
โดน
อันนี้เลย
หนู
เหลือง
ยกทำไม
มันทำไมมันติดกันอย่างนั้นอ่ะ
อย่าไปเตะคุโดไซ
โซโล่เดี๋ยวผลงานน้องพังไม่ได้รีวิว
หยุด ใครมาขยับวะ
อย่าไปเต้ อย่ามายุ่ง
โอ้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 ตัวซิล่าตัวนั้นปลอดภัยแล้ว5 4 3 2 1หมดเวลาไปเรามาตรวจผลงานกันดีกว่า
ดูท่าแล้วจะทำฟันมันไม่ค่อยดี
นี่ก็ซิล่าของฟิกใช่ไหม
ไปหาหมอฟันมา
<laughs> พี่ชอบที่ได้ลูกกระเต่าข้างๆ
ลูกตาเป็นก้อนเลย
ไม่มันผิดอันมันตรงอันนี้นี่นี่นี่
ตาเป็นก้อนเลย
<laughs> นั่นไงว่าแหละพอตาเป็นเทอร์โบ แล้วก็ ปกติก็ซิล่าหางไม่รู้ม้วนไหม <laughs> น่าจะไม่ม้วนนะน้องฟิก
เอ้ย มันม้วนได้ มันม้วนหมด
ม้วนหางอะนะ
จระเข้ฟาดหางเป็นก็อดซิลลาฟาดหาง
แต่ก็ซิล่าจริงหางโคตรยาวแบบยาวมาก
พอดีผม
ไอ้
ก็อดซิลล่าหางยาวสุด
ทำเอียงไปหน่อย
อันนั้นมันชินเปล่าไอ้ที่หางยาวอ่ะมันชินนะ
อืม
ยาวทุกตัวแหละแต่ว่าตัวที่
หางยาวมันกิน
ยาวทุกตัวเหรอ
หางยาวสุดคือชินก็อดซิลล่าหางยาวรองลงมาก็ไม่ค่อยรู้อะ
ให้มันเอาแขนผมมันปีนเนี่ย
อ๋อ
โอ้ย
ปี
ทำไมถือไม้อะ
แขนอยู่ ไม้ไม่ใช่ไม้ลิงไม้ของลิง
อ้าวน้องเป็นลม
โอ้
เอ้ยบิน
ฟาดผม
โอ้บิน
เอาไปไหนแล้ว
ต้องแบบ
บิน
เอ้า ไม่
หายไปแล้ว
ก็เรียบร้อยแล้วทำไมคองขาหลุด
ก็อดซิลล่าเอสคองอะใครชนะรู้นะ
นี่มันอะไรกันนี่
เวียดของจบที่
อะไรกันนี่
ก็ซิล่าตกเหวตายแล้วคองก็ขาขาดเอ้แต่พี่ว่าจริงๆก็ซิล่าต้องอ้วนกว่านี้พุงป่อง
คองชนะคองขา
ไม่มันผอมกว่านี้
ๆมันไปเข้าฟิตเนสมาหรือไง
ทราบว่าใช้ยาสีฟันอะไรเหรอครับถึงได้ขาวขนาดนี้
เฮ้ย พี่ เมื่อกี้อะไรอะ
ใช้เกลือค่ะ
เมื่อกี้อะไร
โอเคเรามาดูของโซจิแคทกันบ้าง
เกลืออยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ทำไมเราสร้างตัวกระปิดดึง
ต้องสมุด
ขี้เกียจ
เดี๋ยวนะไอตัวตรงข้ามนี่คือตัวอะไร
อีกคือสมองเบอร์อีกสักตัวหนึ่ง
ไม่
เยเกอร์
ไม่กล้าก็ซิล่าป่ะ
เยเกอร์เนี่ย <laughs> ทำไมเยเกอร์มาท้าก็อดซิลล่า
เห็นว่ามันมีแผนจะเอามารวมกันอยู่แต่ก็เลยสร้างมาก่อน
น่าดูจริง
เวลากว่าครึ่งชั่วโมงคุณเอาไปใช้ทำอะไรครับ
ไม่รู้ครับ
มาดู
<laughs> แต่ก็อดซิลล่าที่ว่าหลังมันเป็นแบบเรืองแสงอะเป็นเฉพาะภาคใหม่ไหมหรือภาคเก่าก็เป็น
เป็นแต่ของปี
เป็นหมด
เป็น
ของเป็นแต่ของ Universal อ่ะ
อ๋อพี่ว่าของใหม่มันก็ดูเท่ดีนะคือแบบครีบเรืองแสงอะ
มันไปโดนกัมมันตรังสีมาเว้ยพี่
ไม่ละผมขี้เกียจทำของใหม่ผมเอาของเก่าดีกว่า original ดีกว่า
แล้วก็ต่อไปของน้องโบอิง มันเป็นก็อดซิลล่าแรปเตอร์เหรอ
ก็ซิล่ากินปลา
กอซิเตอร์
พี่ดูหลังมัน
มันเป็นก็อดซิลล่าที่ได้รับการด่ามากที่สุดและ
<laughs> รับการ
ใช่
ใช่
ด่า
เพราะมันเป็นก็ซิล่าที่กากที่สุด
ก็อดซิลล่ากินปลามันต่างก็อดซิลล่าธรรมดายังไง
มันเป็นก็อดซิลล่าที่เกิดจากกิ้งก่ากิ้งก่ามันเกิดจากกิ้งก่า
ก็คือมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ
ใช่
อ้าวเหรอ
ไอ้นี่มาจากกิ้งก่าพี่แล้วมันกลายพันธุ์
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็อดซิลล่ามันจะเกิดจากก็อดซิลล่าโซลัสก็คือก็อดซิลล่าโบราณ
ปกติพี่จะเจอแต่ก็อดซิลล่าที่แบบยืนพี่จะเจอแต่ก็อดซิลล่าที่ยืนตรงๆเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าผู้ชมท่านไหนคุ้นๆก็อดซิลล่าตัวนี้
ทุกคนจำมันได้แม่นทุกคนจำมันได้
ก็พิมพ์บอกไว้ได้นะ โอ้ ก็อดซิลล่ายิง beam ขึ้นข้างบน
โอ้
ก็อดซิลล่า
โอ้ โหมีเอฟเฟกต์ด้วยเอาไปเลย
โอ้โห
ทำไมแขนติดเลย
เพิ่มพี่ดาว
เดี๋ยว
<laughs> ยังอุตส่าห์มีเรือให้นิดหนึ่งด้วยนะ
พี่จิว
ฮะ
ความสวยตามดาวดูดาวอันนู้น
<laughs>
โอ้สวยตามดาว
พี่สามเลย
ดาวสีชมพูนี่คือสวยเป็นพิเศษ
โอ้
อ๋อ นี่คือโซโลให้คะแนนใช่ไหมแล้วทำไมดาวของผลงานแกมันเวอร์จังอะ
ไม่ไม่พี่ติวอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ของผม
โอ้วันนี้ อันนู้น
โอ้โห
5 ดาว
เดี๋ยวพี่โมโหแล้วกล้ามมันขึ้นแล้วเนี่ยโมโหแล้วเนี่ยมันโมโหกล้ามขึ้นแล้ว
พูด
เอาไปเลย5 ดาว
ใส่นวมด้วยเห็นป่ะ
ก็ซิล่าต่อยมวย
ใส่นวมด้วยเนี่ย
ก็ซิล่าอยู่ดีๆก็มีซิกแพคเฉยแล้วทำไมใครเติมหัวนมก็ซิล่า
ดาว
สีดำ
ไอตัวไหน
มันมีด้วยเหรอ
ด้วย
เอามันออกไป
โอเคดาวสีแดงไปเลย
แถมใส่หมัดอีกต่างหาก
อ่อย
อันนี้มันก็ซิล่าผสมกับคองไปอ่ะ
<laughs> ก็ซิล่าผสมประคองมันเป็นภาคต่อกับที่ออกมาในโรงใช่ไหม
นี่อยู่นี่
บอกว่าก็ซิล่าผสมพันธุ์กับคองอ่ะ
อ่ะพี่ว่าเนื้อเรื่องมันเริ่มน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆโอเคเราจะเอาก็ซิล่าทุกตัวคืนสู่ธรรมชาตินะก็นั่งไปกันคนละตัว
ไม่นะ โอ้ยโดนกิน
<laughs> เท่านี้เราก็จะได้ทำร้ายก็ซิล่าตัวเล็กสักที ทุกคนขี่ก็ซิล่าของตัวเองครับเข้าเส้นชัยให้ได้นะทุกคนขี่ก็ซิล่า <laughs> ก็ซิล่าครึ่งตัว
อยากก็ทราบปะ
ศาสนาเวลาไม่มอสกันเลยคน
ไม่ ซูชิเราต้องนั่งตัวก็อดซิลล่าเราอย่านั่งตัวน้ำไปเราต้องนั่งตัวก็อดซิลล่าไป
อ่ะ ก็อดซิลล่าตัวแตก
<laughs> เราต้องนั่ง
จะนั่งยังไงวะ
กิดเก้าอี้ไง
แน่อย่างนี้
ชี้สู้ๆนะอยากสร้างก็อดซิลล่าแบบนี้เองนั่งไป
โก้ดิมันไวกว่า
เอาเนอะ รอด้วยดิ
เหมือนพี่ซิวได้ทำการลงทันอีกทีอ่ะ
รอด้วยรอด้วย
ห้ามใช้ไอพ่นให้วิ่งไปเฉยแล้วไอ้ย้อมสีมันก็
โอ้ โห
<laughs> มันมีตัวหนึ่งที่พยายามจะเนียนเป็นก็อดซิลล่าอยู่ให้นั่งโมเดลก็อดซิลล่าของตัวเองไปพร้อมนะเดี๋ยวตอนออกเรือพี่จะดูซูชิเป็นคนแรกเลย <laughs> ห้ามติดอาวุธด้วยเว้ย <laughs> ไอคนเนี้ย
ไหน
ไอคนเนี้ยไอคนเนี้ยไอคนเนี้ยโอ้แล้วพี่เห็นก็อดซิลล่าดมเรืองแสงอยู่ไกลๆโอเคก็จะเป็นการแข่งระหว่างก็อดซิลล่าตัวจิ๋วของซูชินะที่อยู่ตรงกลางนี้ ไหนขอดูหน้าน้องหน่อย แล้วก็มีไก่ที่พยายามแปลงร่างเป็นก็อดซิลล่านะแล้วก็มีก็อดซิลล่าจิ๋ว
ใช่
แล้วก็มีก็อดซิลล่าครึ่งตัว
ไก่ที่จะเนียนไปก็คือ
แบบแบ่งไข่เหมือนไก่5ดาวไข่ทีละครึ่ง
มาเลย
นี่ก็ซิล่าสงคราม
ตัว แล้วก็มีก็อดซิลล่า
ไปแล้ว
ก็อดซิลล่ากินปลาไม่คุ้นเลยอ่ะ
ก็ซิล่าสงคราม
มีก็อดซิลล่าโซโลแล้วก็ก็อดซิลล่าที่รวมร่างกับคองเนาะแล้วก็หัวนมเรืองแสงอ้าวหายไปแล้ว
ผสม
จุดประสงค์คือไม่ได้เป็นการแข่งแต่เป็นการพาทั้งหมดไปส่งอย่างปลอดภัย3 2 1ไปเลยเราก็อดซิลล่าแมนหัวหลุดไปตัวนึงแล้วซูชิหายไปเลย
คือที่อยู่ผม
นี่ดิ
อยู่กับโบอิงเหรอ
ชูชูชูลงไปชู
มันเป็นก็อดซิลล่าที่ตัวเล็กมากๆเลย
เพื่อนบอกว่าอะไรก็ได้
ไอ้มันเอาเต่างอยไปอยู่ตรงนั้นไหม
เต่าเออมันคือเต่าเต่าโกง
กลับมาละ
รู้เลยอินดาต้องจับปูนติด
ครับเต่าโกง
Silserker แล้วก็ พุ่งไป
เต่าโกงครับเต่าโกง
ดูแลทำการไอ้ปรสิตด้วยการให้โบลี่
เต่าโกงครับเต่าโกงทุกคนเต่าโกง
เต่าไปแล้วเต่าขนอง
เขาพุ่งไปชนก่อนแล้วเราค่อยตามหลัง
ไปเร็วก็ซิล่ากินปลาไปเร็ว
ใครก็ได้เอาพุทธไปอยู่ด้วยที่
ไม่พูดเรายังปรสิตคนอื่นอยู่เลย
มาก็ซิล่ากินปลาไปก่อนเลยก็ซิล่ากินปลาจะไปก่อน
ก็อดซิลล่ากินปลาไปแล้วต่อไปเป็นก็อดซิลล่าครึ่งตัวสปอนเซอร์โดยไก่5ดาวถ้าไปกลิ้งไปยังไง
จะไปกินปลา ก็ซิล่ากินปลาอยากกินปลา
กลิ้งไปพร้อมกับก็อดซิลล่าจิ๋วนะแล้วก็มีเศษซากต้นไม้แล้วก็อดซิลล่า2ตัวนั้นเมื่อไหร่จะมา
โอ้ย
โอ้ ก็อดซิลล่ากินปลาไปแล้ว แล้วก็อดซิลล่าตัวอื่นนะ
ผมตายไปแล้ว
อู้อู้
หรือเปล่าระเบิด
ตายไปแล้ว
อู้อู้ก็อดซิลล่าครึ่งตัวทำไมพุ่งอย่างนั้นนะลูก
เฮ้ย
โอ้ my god
ไปเลย
จระเข้
กูจี้ กูจี้
อะไรไม่เกี่ยวตาย
ตาย
พี่จะฆ่าหนู
ไม่นะ
ตายไปแล้ว
อย่าบอกนะว่าทีมก็อดซิลล่า
ตายไปแล้วอย่ามาเรียก ตายไปแล้วอย่ามาเรียก
ครึ่งตัวกับก็อดซิลล่าจิ๋วได้จากเราไปอย่างสงบ
ตายไปแล้วอย่ามาเรียกโดนจับกดน้ำตาย
ตายเลย
อย่าบอกนะว่าเหลือแค่กอริลลากินปลาน่ะ
ไม่ใคร ไม่รู้ที่ออกไปก่อนพี่ขอลำนี้
ไม่ยังเหลือก็อดซิลล่ายักษ์อยู่
อ๋อนั่นไงก็อดซิลล่ากินปลา
กระดึบ
เป็นตัว
ไม่นะซีโหลด ซิลลากินปลาตายแล้ว
โซชิกำลังมาดูก็อดซิลล่ากินปลาสินะพี่ก็กำลังดูก็อดซิลล่ากินปลาหล่นลงมา
ลากินปลาตายแล้ว
ยังไม่ตายได้ก็อดซิลล่ากินปลากำลังไหลไปนี่ไง
ผมต่อยมันตาย
ก็อดซิลล่ากินปลามันแข็งแกร่งมาก
ก้ อนก็อดซิลล่ากินปลารอดมาถึงนี้ได้โอเคและนี่เป็นการแข่งก็อดซิลล่านั่นเองถ้าเกิดว่า ใครสร้างก็อดซิลล่าสวยๆมาสามารถส่งได้ในเพจไม่ก็ใน Discord พี่ได้เลยนะ เดี๋ยวพี่นั่งดูให้ก็อดซิลล่ามันมีความเท่มาก จริงๆพี่ทีมก็อดซิลล่านะเห็นอย่างเงี้ยเขาด้วยความตุ้ยนุ้ยน่ารักและน้องเท่มาก โดยเฉพาะ
ไม่มันน่ากลัว
เวลาน้องเรืองแสงน่ากลัวตรงไหนน่ารักดูรอยยิ้มของเขาสิขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กด sub ให้เสมอมาแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย